ว่าวควายกับว่าววงเดือนนะคะ ลูกควายกับวงเดือน <laughs> เพื่อนๆนี่ขึ้นดีแล้วนะคะเพื่อนๆ
ดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันในช่องอาลีร้อยแปดอาชีพ วันนี้เราพาทุกคนมาทำ ว่าววงเดือนนะคะ เป็นคลิปที่สองของเราในการทำว่าวนะคะ เล่าวงเดือนอ่าว่าววงเดือนนะคะ จะมีแค่ตอนเดียวจบเลยนะคะ ว่าววงเดือนไม่เหมือนว่าวควายนะคะว่าวควายค่อนข้างจะยาวเพราะเราทำเป็นสอง สอง อี พี สองตอนนะคะ เพื่อนๆ ใครที่ยังไม่ดูก็ไปดูกันได้นะคะ จะมี อี พี หนึ่งเรื่องการทำว่าว อี พี สองก็จะเป็นพาไปลองว่าวนะคะ แต่อันนี้เป็นว่าววงเดือนนะคะ เราจะทำเป็น อี พี เดียวตอนเดียวไปเลยนะคะ จบคลิปเลยนะคะ เพราะว่าตอนที่อาลีเหลาเราเราเราไม่ถ่ายนะคะเพื่อนๆเพราะมันจะค่อนข้างยาวเนาะการเลือกไม้ไผ่เราก็บอกไปแล้วตั้งแต่คลิปแรกก็คือคลิปทำว่าวควายนะคะ ก็เลือกว่าว อ่าเลือกไม้ไผ่เหมือนเหมือนกันนะคะ เรามาดูชิ้นส่วนของว่าววงเดือนกันเลยนะคะ ว่าววงเดือน ก็จะมีทั้งหมด สอง สี่ หก แปด ชิ้นนะคะ ใช้ไม้ไผ่ทั้งหมดแปดชิ้นนะคะ ความยาวก็จะประมาณนี้ อาลีค่อนข้างจะทำความยาว ที่ใหญ่มากนิดนึงนะคะเพื่อนๆเนาะ ความยาวเพื่อนๆก็ลดระดับมาตามความเหมาะสมของเพื่อนๆเลยนะคะ ว่าต้องการความยาวประมาณไหนเนาะ ก็ไล่ระดับมาอันดับแรกชิ้นแรกของเราก็คือชิ้น โครง นะคะโครงนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะนี่คือโครงของว่าววงเดือนนะคะอาลีใช้ประมาณนี้นะคะ เราให้เป็นรูปร่างแบบนี้นะคะแบนๆชิ้นที่สองมีสองชิ้น ส่วนที่สองมีสองชิ้น นั่นก็คือ อะไรคะอาลี
ปีก
ปีกนะคะ นี่ก็คือปีกนะคะ ปีกมีสองปีกนะคะ คือส่วนที่สอง ส่วนที่สองมีสองชิ้นนะคะ ส่วนที่สามนั่นก็คือ
เขา
เขานะคะ
คล้ายๆ คล้ายๆหมอควายอะไรแต่ว่า
คล้ายๆว่าวควายนะคะเพื่อนๆว่าววงเดือนก็จะคล้ายๆว่าวควาย
อืมแต่ มันไม่มีเขา มันมันไม่มีหูตัวนี้
มันไม่มีหูนะคะ เดี๋ยวออกมายังไงเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะ ก็จะมีสองชิ้นนะคะ
ตัวนี้ตัวเดียว
สองชิ้นก็จะยาวแบบนี้ คือส่วนอ่า ส่วนปีก กับส่วน
เขา
ส่วนปีกกับส่วนเขาของเขาก็จะยาวเท่ากันใช่ไหมพี่
อืมแต่เขามันจะแหลกว่าปีกตะกี้
อ่า ส่วนปีกกับส่วนเขาจะยาวเท่ากันแต่จะเล็กต่างกันนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ขนาดก็จะลดลงมานิดนึง นี่นะคะ ต่อไปเป็นส่วนที่อ่า ส่วนที่สามมีสองชิ้นเหมือนกัน
เอว
ส่วนที่สามก็คือเอวคอลงมาเอวใช่ไหมพี่ ส่วนเอวของเขาเขาไม่มีคอ
จากตัวเนี่ยลงมาที่เอวถ้าลงมาถึงเขา
อ๋อจากตัวลงมาที่ที่เอวนะคะ นี่คือเอวนะคะ เอวก็จะมีความเล็กลงมาเอวบางแบบนี้ คล้ายๆกับว่าวควายเหมือนกันนะคะ แล้วก็
เป็นอันนี้วงเดือนวง
ส่วนที่อ่า สี่ที่ห้านะคะเพื่อนๆ ส่วนที่ห้าก็จะเป็นวงเดือนนะคะ วงเดือนก็จะเป็น
เดี๋ยวก็ได้อีก
เรียวๆเล็กๆอันเดียวแบบนี้นะคะ
ได้มันโค้งไงกลม
เอาไว้ดัดให้มันกลมๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการประกอบของอาลีเลยเพื่อนๆ
อันนี้นะคะค่ะ
อันนี้เป็นเชือกไนล่อนเนาะ เป็นเชือกไนล่อนเบอร์สิบแปดอาลีเอาไว้สำหรับเบอร์สิบแปดนี่จะอ่าเชือกไนล่อนจะมีหลายเบอร์นะคะสิบแปดนี่ถือว่าเล็กเนาะ เราจะเอาไว้สำหรับ อ่าวางว่าวหรือว่าชักว่าวเบอร์ตัวเล็กๆเนาะอันนี้เป็นเบอร์ยี่สิบ ยี่สิบเท่าไหร่พี่
สี่
ยี่สิบสี่นะคะจะใหญ่กว่านะคะอันนี้อาลีเอาไว้วางว่าว ตัวใหญ่ๆนะคะเหมือนว่าวควายของเราที่เราเคยวางไปขนาดก็จะต่างกันนะคะ คือถ้า อ่าได้เล็กไปวางว่าวใหญ่มันก็จะไม่ดีนะคะมันจะ มันจะขาดแต่ถ้าเป็นอ่าได้ เบอร์ใหญ่ไปวางว่าว ว่าวเล็กก็ไม่ดีนะคะเดี๋ยว
ก็ไม่รอดนะ
ว่าวจะพาไม่รอดนะคะ พาไม่ไหวอะไรแบบนี้ส่วนเนี่ยค่ะด้ายดิบ ด้ายดิบกับด้ายไนลอนต่างกันยังไงความจริงอะค่ะด้ายดิบบางคนเขาก็ไม่ได้ใช้กันหรอกนะคะแล้วแต่ความชอบเนาะเนี่ยค่ะมีความต่างกันตรงเนี้ย ด้ายดิบเขาจะอ่า
มันไม่ยืด
จะไม่ยืดนะคะเขาจะสักๆเหนียวเหนียว เนี่ยค่ะไม่ยืดนะได้นะคะเดือดได้ส่วนอันนี้ไนลอนนะคะไนลอนเขาจะยืดนะคะพอพอนานๆไปเวลาดึงดึงเขาก็จะยืดเห็นไหมคะเพื่อนๆเขาจะย้วยออกนะเนี่ยเขาจะย้วยย้วยออกยืดยืดแบบนี้ อันนี้คือไนลอนอันนี้คือด้ายดิบด้ายดิบเขาจะไม่ย้วยนะคะ เขาจะไม่ย้วยนะคะเพื่อนๆเขาจะไม่ย้วยนี่ค่ะ ความแตกต่างนะเพื่อนๆเนาะ ประมาณนี้ อาลีก็ได้ใส่ปีกสองปีกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการทำก็จะทำคร่าวๆนะคะเพื่อนๆเนาะ อาลีใส่ ต่อไปอาลีก็ใส่เขา กำลังใส่เขาอยู่นะคะปีกใส่เรียบร้อยแล้วค่ะปีกค่อนข้างใหญ่นะคะ ใหญ่เท่ากับว่าวควายเลยไหมพี่ ตัวใหญ่เท่ากับว่าวควายเลยนะคะใครที่ยังไม่ดูว่าวควายก็ไปดูกันได้นะคะเพื่อนๆตัวนี้เราทำใหญ่เลยนะคะใหญ่เท่าว่าวควายเลย หลังจากนี้เราก็จะทำเป็นตัวเล็กๆนะคะพวกว่าวนกว่าวจุฬาเราก็จะทำเป็น เล็กๆนะคะเราจะทำใหญ่แค่สองอย่างก็คือว่าวควายกับว่าววงเดือนนะคะที่เหลือก็จะเป็นตัวเล็กๆนะคะเพื่อนๆอาลีก็ใส่เขาแล้ว อาลีก็ได้ใส่ ใส่เขากับปีกเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เขาของว่าววงเดือนก็จะออกไปข้างนอกเหมือนวงเดือนเพื่อนๆเห็นไหมเขาจะโค้งออกไปโค้งออกไปถ้าเป็นว่าวควายเขาจะตัดเข้าข้างในแบบนี้นะคะเขาจะหักเข้าข้างใน แล้วก็มี
เขาคงเอาใน
ค่ะเขาเขาจะโค้งเข้าข้างในนะคะแต่อันนี้คือโค้งออกไป จะห่างไปสักนิดเนาะ
มันจะคือคือไหนว่าออกว่าอย่างเราเนี่ย
อืมว่าวนี้จะขึ้นง่ายกว่าว่าวควายใช่ไหมคะอาลี อาลีบอกว่าจะขึ้นง่ายนะคะว่าวควายจะขึ้นง่ายอ่าว่าวควายจะขึ้นยากสักนิดแต่ว่าวนี้จะขึ้นง่ายนะคะว่าววงเดือน
ออกไปขึ้นยาก วงเดือนขึ้นไหนวะ
ถ้าเป็นอ่าว่าวควายเขาเขาก็จะเนี่ยลักษณะก็จะคล้ายๆกันแต่เขาจะโค้งเข้าไปข้างในแบบนี้
เดี๋ยวเราตัวอย่างมาเราตัวอย่างตัวนึงมา เอาตัวอย่างนู้นมาเลยก่อน
เขาจะโค้งเข้าไปข้างในนะคะเพื่อนๆเขาหักเข้าไปข้างในแต่อันนี้คือเขาหักเอ็นออกไปข้างนอกเห็นไหมคะเขาจะเอ็นออกไปนู้นนะคะแต่ว่าควายเขาจะหักไปอย่างนี้อันนี้ก็จะหักไปอย่างนี้นะคะต่างกันตรงนี้แล้วก็ต่างกันที่อ่ะ อ่านุ่งด้วยนะคะเอวกับ วงเดือนเนาะวงเดือนกับ วงเดือนกับจมูกนะคะว่าควายเขาจะมีจมูกว่าวงเดือนเขาก็จะมี อ่าวงเดือนนะคะกลมๆคล้ายๆกัน นี่ค่ะ อันนี้นะคะอาลีเอาว่าควายมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยค่ะ ว่าวงเดือนจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมเพื่อนๆว่าวควายก็จะแบบนี้
เดี๋ยว ต้นต้นมันจะไม่มีตรงนี้
อ่าว่าวงเดือนเขาจะไม่มีหน้านะคะ ว่าวงเดือน จะไม่มีหน้าไม่มีจมูก แต่อันนี้คือมีหน้ามีจมูก
แต่แต่มันจะมันจะมีวงตรงนี้ระหว่างระหว่างวง
แต่มันจะมีวงข้างในนะคะเดี๋ยวค่อยมาดูอาลีทำให้เสร็จอีกทีนะคะเพื่อนๆอ่าว่าวควายเขาจะโค้งเข้านู่นอาลีกำลัง
คือเขาเขาจะโค้งเราในออกไป
ทำเอวอยู่นะคะเพื่อนๆ เอวก็จะมามัดชั้นที่สองตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ อาลีก็จะมัดแบบนี้ หักให้ไปแบบนี้นะคะ มัดขึ้นมาข้างบนแบบนี้ นี่ค่ะเอ็นให้เป็นแบบนี้เนาะ ชิ้นหนึ่งหันไปแบบนี้แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็หันมาแบบนี้นะคะทำสองชิ้นก็ได้มัดเชือกเสร็จเรียบร้อยนะคะเหลือติดกระดาษแล้วก็ไปลองว่าวกัน
อาลีก็ได้
แต่ตอนนี้เรามาติดกระดาษกันก่อนนะคะเพื่อนๆเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูระหว่างว่าวควายนี่ กับนี่ยังติดกระดาษไม่เสร็จนะคะเดี๋ยวเรามาติดกระดาษกันเลยค่ะก่อนอื่นอาลีก็จะเอามาทากาวก่อนนะคะทากาว ทากาวแบบนี้นะคะ แล้วก็ติดกระดาษแล้วก็ใช้กระดาษแก้ววันนี้อาลีใช้สีขาวกับสีชมพูนะคะเพื่อนๆนะ ว่าวงเดือนอาลีจะใช้เป็นสีขาวกับสีชมพู
หลับหลับเสร็จกา
รับเทศกาลวาเลนไทน์นะคะ
นั่น
<laughs> นะคะอาลีก็ทากาวก่อนนะคะแล้วก็ติดกระดาษ
วันแดง
ทากาวให้ทั่วไม้เลยนะคะ จะได้ติดดีๆนะคะ เราใช้เป็นกระดาษแก้วนะคะ
กระดาษเกลียวกระดาษเงา
กระดาษแก้วว่าวนะคะเพื่อนๆนะ นี่ค่ะเพื่อนๆว่าว
คนนะ วงเดือน
วงเดือนนะคะของอาลีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆนี่
นี่ข้างใน
ว่าวงเดือน โอ้ อันนี้ข้างหน้าเหรอ
อันนี้กลางหลัง
อ๋ออันนี้ข้างหลังเมื่อกี้ข้างหน้านะคะ โอ้สวยมากเลยค่ะตัวใหญ่เท่ากับว่าวควายเลยนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองว่าวกันนะคะ ไปชักว่าวกันถ้าขึ้นดีก็ ดีนะคะตัวนี้ยังไม่มีคนจองนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะใครที่อยู่ในจังหวัดสงขลานะคะสามารถจองแล้วก็เข้ามาซื้อกันได้นะคะแต่อยู่ต่างจังหวัดอ่ะขออนุญาตไม่ขายนะคะ <laughs> เพราะค่อนข้างส่งลำบากเนาะมีคนทักเข้ามาซื้อแต่ว่าเออ ลำบากนะคะเพื่อนๆเนาะส่งยังไงเนี่ย <laughs> เราก็อยากจะขายนะคะเพื่อนๆตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของนะคะอาลีตั้งราคาไว้ที่ เท่าไหร่คะ หกร้อยบาทนะคะหกร้อย หกร้อยบาทนะคะตัวนี้หกร้อยบาทถ้าขึ้นดีก็อาจจะบวกราคาเพิ่มอีกนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะตัวนี้หกร้อยบาทนะคะยังไม่มีเจ้าของเดี๋ยวเราไปลองว่าวกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงทุ่งนาแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็มีวัวเยอะเลยนะคะ เขากำลังปล่อยวัวกินหญ้าอยู่นะคะ เราก็จะมาปล่อยวัวเหมือนกัน <laughs> เราจะมาปล่อยว่าววันนี้นะคะ จะมาวางว่าว ว่าววงเดือนนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอาลีกำลังพาเชือกไปไกลๆนู่นค่ะ เอาไปผูกไว้นะคะ เอาไปผูกไว้กับ กับเสานะคะแล้วเราก็พาว่าว
แล้วเรา
ว่าวควายมาด้วยนะคะว่าวควายคือเรามีคนจองไว้แล้วนะคะแปดร้อยแต่ไม่ยอมมาเอาสักทีนะคะ ยังไม่มาเอานะคะ เราก็ จะบอกขายซะเลยนะคะเพื่อนๆใครที่อยู่แถวนี้นะคะ อ่า ใครอยู่แถวบางกำสงขลานะคะหาดใหญ่ก็อยากจะได้ว่าวนะคะว่าวควายนะคะ ว่าวควายนะคะแปดร้อยนะคะส่วนตัวนี้นะคะยังไม่มีใครเอานะคะตัวนี้ ว่าววงเดือนนะคะหกร้อยนะคะเพื่อนๆหกร้อย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะขึ้นดีหรือเปล่านะคะ ว่าววงเดือนหกร้อยนะคะว่าวควาย แปดร้อยนะคะว่าวควายขึ้นดีแล้วนะคะจากคลิปก่อนที่ใครยังไม่ดูก็ไปดูกันได้นะคะ เนี่ยค่ะอาลีก็วิ่งกลับมาแล้วนะคะมาผูกเชือกมาด้วยนะคะเพื่อนๆนกแอร์ค่ะนกแอร์เอเอเอ
มีนกนะคะ
บ้านเราอยู่ใกล้สนามบินนะคะสนามบินหาดใหญ่นะคะเพื่อนๆขณะนี้ก็ <laughs> ก่อนจะวางว่าวก็มี อ่า เครื่องบินผ่านไปแล้วหนึ่งลำนะคะเพื่อนๆ เครื่องบินผ่านไปแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะมา ปล่อยว่าวกันค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เนี่ยค่ะปล่อยครั้งแรกนะคะเพื่อนๆขึ้นไปแล้วนะคะไม่มีใครชักนะคะเพื่อนๆ ขึ้นไปแล้วนะคะดิฉันก็มัวถ่ายเครื่องบินอยู่นะคะอาลีก็ปล่อยขึ้นไปแล้วนะคะ ยังไม่มีใครชักนะคะเนี่ยค่ะ ว่าวงเดือนก็ขึ้นไปแล้วนะคะเพื่อนๆขึ้นไปแล้วนะคะว่าวงเดือน
ไม่คือไม่คือกัดไม่ไม่ไกล
ค่ะ ตอนนี้มีคนไปชักให้แล้วนะคะอ๋อเขาไม่ได้ชักให้นะคะเขาเดินผ่านไปนะคะเขามาเลี้ยงวัวนะคะเพื่อนๆแล้วเขาเดินผ่านไปนะคะ ไม่มีใครชักให้เรานะคะขึ้นไปเองนะคะ ขึ้นไปเองขึ้นไปเองนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะสรุปแล้วว่าวจุฬาของเราก็ขึ้นดีนะคะเพื่อนๆนะ เอาว่าว่าวงเดือนนะคะว่าวงเดือนก็ขึ้นไปแล้วนะคะเพื่อนๆนะ ขึ้นดีแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวให้เขากินลมนิดนึงนะคะ กินลมนิดนึงค่ะเพื่อนๆนิ่งมากนะคะปล่อยสายไม่ยาวมากนะคะเดี๋ยวดิฉันจะเดินไปตรงนู้นนะคะ
ดิฉันก็เดินมาถึงเชือกแล้วนะคะเพื่อนๆนะ เดินมาถึงเชือกแล้วนะคะ ก็จะมีน้องวัวนะคะ น้องวัวเยอะเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ดิฉันก็กลัววัวเหมือนกัน <laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆขึ้นไปดีแล้วนะคะ ว่าวงเดือนนะคะว่าวงเดือน ว่าวงเดือนนะคะเพื่อนๆ ขึ้นไปตรงนู้นนะคะขึ้นดีแล้วนะคะตัวนี้ใครสนใจหกร้อยบาทนะคะหกร้อยบาทนะคะในพื้นที่หาดใหญ่บางกำนะคะ มาดูกันได้ค่ะ ขึ้นดีแล้วนะคะ ใครสนใจตัวนี้หกร้อยบาทพอค่ะ เนี่ยค่ะสายอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆสายอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะดิฉันซูมนะคะดิฉันซูมนะคะถ้าไม่ซูมจะไม่เห็นนะคะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะวางทั้งว่าวควายแล้วก็ว่าววงเดือนเลยนะคะเพื่อนๆ ใครอยากดูคลิปเต็มๆก็ ไปดูในไลฟ์สดย้อนหลังนะคะ ไปดูที่ไลฟ์สดของช่องเรานะคะ ในช่อง YouTube เนี่ยนะคะ ช่องอาหลี่ร้อยแปดอาชีพนะคะ ไปดูกดเลือกดูที่ไลฟ์สดนะคะ จะมีทั้งว่าวควายแล้วก็ ว่าววงเดือนเดี๋ยวเราจะปล่อยพร้อมกันเลยนะคะ รอให้ควาย <laughs> รอให้วัวกลับบ้านก่อนนะคะ ตอนนี้วัวกำลังเดินขบวนกลับบ้านอยู่นะคะ เดี๋ยวอาลีจะปล่อยทั้งว่าวควายแล้วก็ว่าว อาลีจะปล่อยทั้งว่าวควายแล้วก็ว่าวนี้เลยนะคะ ในไลฟ์สดจะเห็นเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ลมไม่ค่อยมีนะคะเพื่อนๆนะว่าวขึ้นดีนะคะ แต่ว่าอ่าเนี่ยค่ะ ลมไม่ค่อยมีค่ะเพื่อนๆลมไม่ค่อยมี เนี่ยค่ะจะ ลมไม่ค่อยมีนะคะเพื่อนๆ ลมไม่ค่อยมีนั้นเพื่อนๆ ว่าวควายขึ้นก็ดีนะคะ ถ้าคลิปก็จะตัดต่อได้ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะเพื่อนๆเนาะถ้าใครอยากดูยาวๆก็ไปดูในไลฟ์สดนะคะ เราจะปล่อยทั้งว่าวควายแล้วก็ว่าววงเดือนเลยนะคะเพื่อนๆนะ
ลมมาลมนี้นะ
ลมเริ่มมาแล้วนะคะ ลมเริ่มมาแล้ว ลมมาเป็นจังหวะจังหวะนะคะเพื่อนๆ ว่าวควายขึ้นดีนะคะ โอเค แอ๊กไม่ดังนะคะเพื่อนๆไม่มีเสียงเลยนะคะแอ๊กไม่ดังเลย แอ๊กไม่ดีเลยอ่ะพี่ แอ๊กไม่ดังเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวไว้ครั้งหน้านะคะเราไปซื้อแอ๊กดีๆมาก่อนเดี๋ยวเราก็จะมาลองอีกทีนะคะ เพื่อนๆต้องไปหาแอ๊กที่แบบใบดีๆนะคะใบอันนี้เป็นริบบิ้นนะคะริบบิ้นนะคะใช้ริบบิ้นก็จะไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราไปหาแอ๊กใหม่นะคะ
แห้งไม่ดัง แห้งไม่ดัง
อาลีได้เอาเชือกไปผูกไว้กับนู่นค่ะต้นไม้ตรงนู้นแล้วค่ะ เราผูกไว้ตรงนู้นนะคะเพื่อนๆแล้วก็มีเครื่องบินบินผ่านนะคะเครื่องบินจะบินผ่านทุกๆเนี่ยเลยค่ะ เครื่องบินบินผ่านตลอดนะคะเพราะเราอยู่ เวลาเราทำคลิปก็จะมีเสียงดังนิดนึงนะคะเพื่อนๆเพราะเราอยู่นี่ค่ะ เราอยู่ใกล้สนามบินนี่ว่าวควายขึ้นดีมากเลยค่ะเดี๋ยวให้อาลีไปปล่อยจุฬาอีกทีนะคะเมื่อกี้จุฬาเราเอาลงมาแล้วนะคะ ควายขึ้นดีเดี๋ยวดูอาลีปล่อยจุฬานะคะ เมื่อกี้ล่วงลงมาแล้วนะคะ ล่วงลงมาเพราะไม่มีลมนะคะ เดี๋ยวให้อาลีปล่อยใหม่นะคะ เราอยู่ไกลนะคะดิฉันซูมประมาณคูณสี่เลยนะคะซูมไกลมากเลยนะ ดิฉันซูมไกลนะคะเพื่อนๆเนาะ นี่ค่ะถ้าไม่ซูมจะอยู่ห่างประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนะ แต่ดิฉันต้องซูมนะคะเดี๋ยวให้อาลีปล่อยนะคะ นี่ ให้อาลีปล่อยก่อนนะคะ มีคนมาดูแล้วนะคะหนึ่งคน <laughs> เชือกติดอะไรอยู่ไม่รู้ เนี่ยค่ะเพื่อนๆขึ้นแล้วนะคะอาลีปล่อยเองนะคะ ไม่มีใครชักนะคะ ดิฉันก็ไม่ได้ชักนะคะ ผูกไว้นะคะ ผูกเชือกไว้นะคะ ผูกเชือกไว้แบบนี้นะคะ ก็ขึ้นแล้วนะคะเพื่อนๆขึ้นแล้วนะคะ ขึ้นแล้วนะคะ ไม่รู้จะไปพันกันกับว่าวควายหรือเปล่านะคะ อันนู้นว่าววงเดือนนะคะเพื่อนๆอันนี้ว่าว่าววงเดือนนะอันนู้นว่าวควายนะคะ อันนี้ว่าวควายกับว่าววงเดือนนะคะว่าวควายกับว่าววงเดือนนะคะ อยู่ใกล้กันนะคะเพื่อนๆนะ อยู่ใกล้กันเดี๋ยวฉันซูมก่อนซูมคูณสิบเลยนะ โอ้ซูมไกลไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเพื่อนๆมองไม่เห็นเนี่ยค่ะว่าวควายกับว่าววงเดือนนะคะ นูควายกับวงเดือนเพื่อนๆ นี่ขึ้นดีแล้วนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะหลังจากนี้ใครอยากดูยาวๆนะคะไปดูในไลฟ์สดย้อนหลังนะคะไลฟ์สดย้อนหลังหลังจากที่วางกล้องนี้ดิฉันก็จะไปไลฟ์สดนะคะเพื่อนๆ ไลฟ์สดเพื่อนๆที่มาดูคลิปนี้ก็อาจจะไม่ทันนะคะ อาจจะดูไม่ทันแต่ไปดูย้อนหลังกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ